จ้า มื้อนี้พาน้องพอดมาส่งข้าวพ่อเนาะ พ่อเพิ่นควงงานตั้งแต่มื้อวานนี้บ่ได้กลับบ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าควงงานยามใดกินแต่มาม่า เพิ่นอยากเปลี่ยนกินข้าวเลย ก็เลยมาส่งข้าวเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ควงงานตั้งแต่มื้อวานนี้เพิ่นได้จ้ะพี่น้อง คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุนชีวิตมันบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องสู้งาน พ่อน้องพอดกะ ก่อนอันนี้กะสิให้พี่น้องชมดอกไม้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง งานเพิ่นกะบ่มีมื้อหยุดจ้ะพี่น้อง บ่มีมื้อหยุด มีแต่ว่ามื้อใดเมื่อยละขอหยุดเอง งานนี่มันต้องบ่ได้หยุดเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าออนเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเลยจ้าพี่น้อง ออนก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อ ออนก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ่ายไปจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งแหละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ออนก็สิไปก่อนเด้อจ้า พ่อน้องพอด <laughs> ป้า สบายดีพี่น้องแน่ สบายดีแน่ <laughs> ง่วง ถ่ายคลิปอยู่เลย สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งดอกไม้เบิ่งจะแม่นงามจ้ะ เบิ่งพี่น้อง งามงามบ่เด้ งาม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  พุ้นนะ งามคัก พี่น้องเบิ่งดอกไม้ซอยข่อยแหน่ จะแม่นงามเบิ่งแหน่ งามคักเบิ่งแหน่ โอ้ย ดอกไม้ ขอโทษขออภัยเลยที่เสียงรบกวนจ้ะพี่น้อง มันอยู่ไกลโรงงานเนาะจ้ะ เสียงมันก็สิดังแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ซอยออนแหน่ จะแม่นงามคักงามแน่ สิได้ยินเสียงออนเว้าอยู่บ่จ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเลยจ้า ถ่ายดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่งเห็นงาม พี่น้องก็สิสะออนนำออนอยู่บ่ เบิ่งแหน่ ออนสะออนคัก เบิ่งแหน่ งามงามงาม อู้ย งามคักงามแน่ สำหรับคลิปนี้ออนก็สิไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์ให้เป็นกำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ